สวัสดีครับ วันนี้ผมมีของแจ๋วๆมาให้ทุกคนชมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ เพิ่งได้รับพัสดุมาเมื่อกี้นี่เองนะครับ อันนี้เป็นการสั่งครั้งที่สองของผมแล้วนะครับสำหรับของชุดนี้นะครับ ชุดแรกสั่งมาแล้วประทับใจนะครับ ประทับใจมากเลยซื้อมามาดูกันนะครับว่าเป็นอะไร นี่อ่าเป็นไฟฉายนะครับ ไฟฉาย EXORCISE นะครับ รุ่น วี สอง นะครับ เป็นเวอร์ชันสองแล้วนะครับ อันนี้ทีแรกผมสั่งมามันเป็นสอง สอง สองอันเหมือนกันนะครับ เป็นไฟฉายลักษณะไฟฉายแรงสูงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะในแพ็คก็จะมีไฟฉายนะครับ แล้วก็มีถ่านก้อนหนึ่งแล้วก็มีสายชาร์จนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไร มันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เพิ่งแกะมาสดๆเลยนะครับ ผมสั่งมาแล้วคู่หนึ่งนะครับ แล้วมันมันผมว่ามันแจ๋วมากนะครับ ก็เลยสั่งมาอีกคู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับอ่าตัวนี้เป็นไฟฉายยี่ห้อ EXORCISE นะครับ เวอร์ชันสองแล้วนะครับ ตัวหลอดก็เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ เนี่ยดูนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี ความสว่าง หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนเลยนะครับ อายุการใช้งานที่ทางร้านคอน confirm มานะครับ เป็นประมาณ หนึ่งแสน ชั่วโมงนะครับสำหรับหลอดรุ่นนี้นะครับ ซูมได้ไกลถึง ห้าร้อย เมตรเลยนะครับ ปุ่มมันก็จะมีปุ่มนะครับ เป็นปุ่มปรับ ห้า โหมดนะครับ เป็นแรงสุดนะครับ ได้สัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ถ้าสว่างปานกลางก็ สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับ สว่างต่ำๆเลยก็ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีโหมดไฟกระพริบนะครับ แล้วก็โหมด เอส โอ เอส ด้วยนะครับ เป็น ห้า โหมดนะครับ ก็จะมีหลอด แอล อี ดี แสดงสถานะของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ ก็จะมีสายชาร์จมาให้ด้วยเนี่ยนะครับ อ่า ยังไม่ได้แกะแพ็คเลยนะครับ ตัวถ่านเป็นถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ถ่านตัวนี้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เก็บไฟได้อยู่ เก็บไฟได้ทนนะครับ ตัวที่เขาแถมมากับไฟฉายตัวนี้นะครับ ตัวนี้กันน้ำได้นะครับ กันกระแทกได้ กันน้ำแบบละอองน้ำนะครับ ละอองน้ำฝนไม่ได้เอาไปจุ่มน้ำนะครับ หรือว่าตกในน้ำลึกไม่ได้นะครับ ประมาณว่าละอองฝนอะไรได้นะครับ ฝนตกอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าลงไปจุ่มในน้ำนะครับ ก็รับประกันนะครับ เขารับประกันยี่ห้อนี้นะครับ หนึ่งปีเต็มนะครับ เดี๋ยวมาดูความพิเศษของมันด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะมีด้านในนะครับ อันนี้เกลียวละเอียดมากนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีด้านในจะมีปลอกรองถ่านนะครับ แล้วก็จะมี ลังถ่าน สาม เอ ให้ด้วยนะครับ สามก้อนนะครับ ถ้าใส่ถ่าน สาม เอ นะครับ แสงจะ drop ลงประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แต่ก็ใช้ได้นานเหมือนปกตินะครับ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ถ้าใช้ถ่าน สาม เอ นะครับ แต่ถ้าใช้ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นี่โอ้โห สว่างแบบ พระเจ้าจอร์จเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ เวลาใส่ก็ต้องใส่ปลอกมันไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ไปนะครับ ขั้วบวกก็จะมีรอยฝั่งนี้นะครับ นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ เป็นไฟฉายแรงสูงที่ดีมากเลยนะครับ ผมซื้อมาแล้วผมประทับใจนะ มันเป็นไฟฉายรุ่นใหม่นะครับ เปิดมานะครับ แวบแรกนะครับ นี่ซูมได้นะครับ นี่ เนี่ยนะครับ ซูมได้ ก็จะมีไฟบอกสถานะนะครับ ตอนนี้มี สาม จุดนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนโหมดได้นะครับ กดครั้งแรกนะครับ เป็นแรงนะครับ อันนี้ปานกลางนะครับ ครั้งแรกนั่นจะ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ครั้งที่สอง เอ่อ อันนี้จะ สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับ อันนี้ไฟฉายต่ำหน่อยนะครับ ก็ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟกระพริบนะครับ แล้วก็โหมด เอส โอ เอส นะครับ ขอความช่วยเหลือนะครับ โหมดไฟกระพริบเนี่ยนะครับ เอ่อ ผมให้แฟนเขาลองฉายเข้าหน้าผมนะครับ เปิดซูมเนี่ยนะครับ เปิดซูมสุดแล้วฉายเข้าหน้านะครับ เปิดโหมดแรงสุดนะครับ กับโหมดกระพริบนี่โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เหมือนตาพร่าตาบอดไปเลยนะครับ เป็นไฟฉายที่แรงมากนะครับ ผมซื้ออันนี้มาเพราะว่าไฟฉายที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ไฟฉายหลักที่บ้านที่เป็นแม็กไลท์ตัวที่เป็นถ่าน ดี สามก้อนมันเริ่มรวนแล้วนะครับ ใช้มาสิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็เลยต้องหาไฟฉายรุ่นใหม่ๆมาใช้นะครับ ก็กะว่าเป็นถ่านชาร์จนี่แหละครับ ก็ได้ไปไปเจอยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อ EXORCISE นะครับ เวอร์ชั่นสองแล้วนะครับ ดีนะ ผมว่าดีมากนะครับ เนี่ยนะโหมดแรงนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมง โหมดปานกลาง สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับ โหมดต่ำนี่ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีโหมดกระพริบ กับโหมด เอส โอ เอส นะครับ ตัวนี้มันซูมได้ไกลมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะ test นะครับ อันนี้กดค้างไว้ก็จะดับนะครับ กดเปิดนะครับ ทีนึงเปิดแล้วกดค้างไว้ก็จะดับนะครับ แล้วเราจะกดเปลี่ยนโหมดนะครับ เรากดไปนะครับ แล้วก็กดซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยนะครับ แล้วก็จะดับไปเองนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ อันนี้จะมีสายมาร้อยข้อมือนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไป test นะครับ ผมจะเปิดโหมดแรงสุดนะครับ ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับ เปิดแบบนี้นะครับ ตัวไฟฉายจะเริ่มร้อนจากตรงนี้นะครับ ไล่เข้ามานะครับ ตัวนี้จะมีครีบนะครับ ครีบระบายความร้อนนะครับ เหมือนกับลูกสูบของมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะร้อนมาประมาณครึ่งเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะอุ่นๆธรรมดานะครับ ก็จะมีจับได้นะครับ จับได้ไม่ได้ร้อนถึงขนาดจับไม่ได้ แต่แต่รู้สึกว่าร้อนเลยแหละครับ แถวนี้นะครับ ถ้าไม่มีครีบตัวนี้นะครับที่เขาออกแบบใหม่มานะครับ ก็จะน่าจะร้อนฝั่งฝั่งนี้เยอะเลยนะครับ ผมจะเปิดโหมดสุดไว้อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปชาร์จดูนะครับ ชาร์จให้เต็มนะครับ ชาร์จถ่านให้เต็มสี่จุดนะครับ test ถ่านไปด้วยแล้วก็ test ตัวไฟฉายด้วยนะครับ ผมจะเปิดสุดแบบเมื่อกี้นะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ถ้าผ่านชั่วโมงหนึ่งไปได้นี่โอเคเลยนะครับ คู่แรกที่ผมซื้อมานะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ ลดไปจุดเดียวเองนะครับ ถ่านตัวสีฟ้านี่ดีมากนะที่แถมมากับมันนะครับ เป็นไฟฉายแรงสูงนะครับ เขาเรียกว่าไฟฉายไล่ผีนะครับ ที่เขาโฆษณานะครับ EXORCISE เวอร์ชันสอง นะครับ นี่ผมไม่ได้ ไม่ได้พรีเซนเตอร์อะไรให้เขานะครับ มันเป็นของดีจริงๆนะครับ สั่งชุดแรกมาก็ยังไม่กล้ารีวิวนะครับ เพราะว่าเอามาลองก่อนนะครับ ทีนี้ผ่านแล้วนะครับ ผมก็เลยเล่นอีกชุดหนึ่งมานะครับ เป็นสี่ สี่ชุดแล้วนะครับสำหรับไฟฉาย EXORCISE ของผมนะครับ เนี่ยนะครับอีกชุดหนึ่งอันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบตัวที่ผม modify มาดีกว่านะครับ ชุดแรกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวแรกที่ผมซื้อมานะครับ คู่แรกนะครับ ผม modify ไว้นะครับ คือมาตัว body มันดำหมดนะครับ ก็เลยเอาเอ่อสติกเกอร์สีขาวมารัดไว้นะครับ กลางคืนก็มองเห็นหน่อยนะครับ แล้วตัวปุ่มกดของมันนะครับ มันไม่ใช่ปุ่มที่ก้นอย่างเงี้ยนะครับ เราหาปุ่มยากนะครับ ตอนคืนก็เอาเทปสองหน้านะครับ มาแปะไว้ทำแนวไว้นะครับ แนวเดียวกับปุ่มกดมันนะครับ เวลาจะหลับหลับอยู่กลางคืนนะครับกำมานะครับ ลูดหา เทปสองหน้าก็จะเจอปุ่มเลยนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะง่ายนะครับ ถ้าปุ่มนูนขึ้นมาหน่อยก็จะดีนะครับ นี่มันเรียบหายากนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ มันถ้าเป็นของใหม่นะครับ มันจะมีเขี้ยวขึ้นมาหน่อยนึงเห็นไหมครับ เนี่ยครับมันเกะกะครับ ใช้งานแล้วมันจะพานจะเปิดเอานะครับ ผมก็เลยตัดทิ้งไปเลยนะครับสำหรับตัวแรกที่ผมซื้อมานะครับ ตัดทิ้งไปนะครับ เวลาจะใช้จะชาร์จนะครับ ก็เอาเราเล็บจิกขึ้นมาได้นะครับ เนี่ยนะครับ ผม modify ไว้ สองสาม อย่างนะครับสำหรับไฟฉายคู่แรกของผมนะครับ ดีมากเลยนะครับ เนี่ย ผมใช้ใช้มาคู่หนึ่งแล้วก็เลยซื้อมาอีกนะครับ ห้าโหมดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมเปิด เดี๋ยวเอ่อที่แรกที่ผมได้มานะครับ ผมก็ไปชาร์จเต็มนะครับ พอชาร์จเต็มก็เปิดตัวแรงสุดนะครับ ไว้หนึ่งชั่วโมง ไฟลดไปจุดเดียวเองนะครับ หมายถึงถ้าตามสเปคเนี่ยสองชั่วโมงขึ้นไปแน่นอนนะครับ เปิดแรงสุดนะ หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ ที่เขาการันตีไว้นะครับ แล้วทุกตัวรับประกันหนึ่งปีนะครับ สุดยอดมากนะครับ แล้วไฟฉายงานดีกว่าตัวอื่นๆที่ผมเคยเห็นมานะครับ เนี่ยนะครับ ลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับ EXORCISE V เวอร์ชันสอง นะครับ ไฟฉายไล่ผีนะครับ ผมไม่ได้ค่าโฆษณาสักบาทนะครับ เห็นว่าของดีจริงนะครับ เลยนำมาให้ทุกคนชมกันนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนหมดบ้านเลยนะครับ มันเป็นไฟฉายขนาดกลางนะ พวกโชไฟ เอ่อ พวกไฟฉายโชไฟพวกนั้นจะเป็นตีว่าเป็นขนาดเล็กแล้วกันนะครับ ไฟฉายแม็กไลท์ที่ผมใช้ถ่านก้อนดีนะครับ ถ่านไซส์ดีสามก้อนในขนาดใหญ่มากนะครับ นี่เป็น เป็น เป็นไฟฉายขนาดกลางนะครับ ไม่ได้เล็กมากนะครับ มันเหมาะสำหรับเอามาเก็บไว้ในรถนะครับ เก็บไว้ในบ้าน ไม่ได้เหมาะสำหรับติดตัวนะครับ แต่ผมติดไว้ในเป้นะครับ ติดไว้ที่ทำงานก็โอเคอยู่นะครับ ไม่ได้พกติดตัวนะครับ ถ้าพกติดตัวก็พอได้นะครับ ใหญ่ไปนิดนึงนะครับ เห็นนะครับ ตัวซูมเขาเลนส์นูนเบ้อเร่อเลยนะครับ แล้วจะมี cloud ที่ตรงปลายนี้ด้วยนะครับ เสียอย่างเดียวครับ เสียอย่างเดียว ปุ่ม ปุ่มกดมันนะครับ น่าจะอยู่ตรงท้ายนี่นะครับ จะแจ๋วมากเลย แต่เวลาผมใช้ผมก็กำอย่างเงี้ยครับ กลางคืนจับมานะครับ รูดดูที่มีเทปสองหน้านะครับ ปุ่มมันจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ผมก็ใช้กำเอาแบบนี้แล้วก็กดนะครับ เนี่ย ใช้นิ้วชี้กดนะครับ มีไฟบอกสถานะของถ่านนะครับ กดคาไว้ก็จะดับนะครับ เนี่ยอุ่นๆเลยนะ ฉาย ฉายกับมือตัวเองนี่อุ่นๆเลยนะ ไฟมันแรงมากนะครับ เนี่ยผมเปิดซูมนะครับ ซูมขึ้นไปถึงตึกสี่ชั้นนะครับ ตึกชั้นสี่นี่มองเห็นจิ้งจกเลยนะครับ ไฟมันสว่างมากนะครับ งานดีนะครับ ปุ่มกระชับ แน่นอนนะครับ แล้วถ่าน ถ่านเก็บ เก็บกระแสได้ดีด้วยนะครับ ผมซื้อมาใช้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ คู่หนึ่ง คู่แรกนี่นะครับ แล้วก็เลยสั่งคู่ที่สองมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไฟฉายดีๆมาแนะนำให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นไฟฉาย EXORCISE นะครับ เวอร์ชันสอง นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมาแนะนำทุกคนอีกนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ